เมื่อวานคุณปรีดีสร้างแก้วผู้ช่วยประธานกรรมการใหญ่ของไส้กรอก AFM แวะไปเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็เอาของดีไปให้ชิม การไปเยี่ยมใครเนี่ยประวัฒนธรรมไทยต้องมีของติดไม้ติดมือไปนะครับ ไม่ใช่ไปมือเปล่า คุณปรีดีก็เอานี่ไปไส้กรอก AFM ครับ ซึ่งเขาเป็นบริษัทของเขาก็คือเป็นบริษัทที่ทำไส้กรอก AFM นะครับ วันพรุ่งนี้ ที่นครสวรรค์นะครับ ที่ตลาดในเทศบาลในเขตเทศบาลเขาบอกชื่อมาตลาดอะไรนะห่อหมกมีไหม <laughs> ดูสิผมบอกจะจำไม่ได้ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ชื่อน่ารักน่ารักนั่นแหละ ตลาดนั่นแหละนะครับเขาก็จะไปทอดชิม ไปที่ร้านของเจ๊สำลีเจ๊สำลีเนี่ยก็จะมีขายไส้กรอกเยอะเลย พวกเจ๊เจ๊ในตลาดนะ มีหลายยี่ห้อเลย แต่ละยี่ห้อเขาก็ มีโปรโมชั่นมั่งทำให้คนไปซื้อของเขา แต่ของ AFM เนี่ยจัดเป็นประจำ คือไปตั้งกระทะใหญ่เลย ทีมงานคุณภาพไปกัน10 กว่าคนนะครับ นั่งรถตามกันไปหลายคัน เพียงเพื่อไปทอดชิมให้เจ๊สำลี ร้านเจ๊สำลีที่นครสวรรค์นะตลาดที่เทศบาลนะคนกินแล้วถ้าชอบลองชิมสิบางคนไม่เคยชิมว่าไส้กรอกฉันไม่กินฉันไม่รู้ว่าอร่อยไหมนี่ไงทอดให้ชิม จิ้มให้กินเป็นกระทงกระทงนะ ใส่กระทงกล่องกระดาษ AFM มา แล้วก็ส่งให้ก็จะจิ้มที่ทอดมันหวานมันหอมมันอร่อย เข้าไปซื้อในร้านเจ๊สำลีเลยครับ ด้านหลังนี่หลังที่ผมทอดนี่ แล้ว ได้โปรโมชั่นพิเศษในวันที่ AFM ยกทีมไปทอดชิม นะไม่ได้ไปเบียดเบียนเจ๊สำลีแต่เรามีของเราไป เอาไป แล้วให้เจ๊สำลีขายเข้าร้านเขานะครับ โดยลดราคาให้เป็นการตอบแทนตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ คุณปรีดีสร้างแก้วเนี่ยแกก็ไปทั่วประเทศแหละครับท่านผู้ชม ไปแนะนำไปพบ ตัวแทนจำหน่ายเอาสินค้า AFM ไปให้คนได้รู้จักให้ได้กินได้ขายนะฮะเขาก็ไปเยี่ยมเยียนกันทั่วประเทศนะทุกภาคเลยนะฮะอันนี้ก็คนก็รู้จักกันเยอะนะครับแต่คราวนี้พรุ่งนี้วันที่ 10 เวลาประมาณตี 5เป็นต้นไปที่ร้านในตลาดสดของจังหวัดนครสวรรค์ที่เทศบาลนะครับ เจ๊สำลีครับนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่เมื่อวานเข้ามาให้ผมก็กินเนี่ยไส้กรอกไก่ย่าง สอดไส้ข้าวเหนียวท่านผู้ชม นี่ผมก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปช่องฟรีซ โอ้ยท่านผู้ชมเนี่ยมีทั้งหมดโอ้ย10 เส้น 60 บาท เส้นละ6 บาท ไปขายเสียบไม้ขาย12 บาทยังได้เนี่ย มันอร่อยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมฮะ นี่ข้างในเป็นข้าวเหนียว สอดไส้ข้าวเหนียว กลิ่นเป็นไก่ย่างเชียวนะเวลามีติดบ้านไว้นะ ทานสบายเลยนะคุณปรีดีเอามาให้เนี่ย4 ถุงอย่างละ2เนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยผมกว่าจะหมดก็นานเชียวเพราะว่าแขกมาเยี่ยมผมก็ทำอาหารให้กิน หรือว่าผมติดรถไป เวลาไม่รู้จะไปจอดกินที่ไหน เดี๋ยวนี้จานละ60 บาทไม่ไหว ไปกัน3 คนโหเล่นไป180 บาท รวมน้ำเนิ้ม200 กว่าบาท ผมเอานี่ไปเลยใส่ถุงนี่ไป กระจองงอแงกันทั้งรถบอกอยากจะกินหิวแวะกินอะไรบอกไม่ต้องไม่ต้องคุณปรีดีเขาเอานี่มาให้แล้วนี่ไส้กรอก AFM ไก่ย่างนะครับ สอดไส้ข้าวเหนียวกินเข้าไปมันก็มีข้าวเหมือนกันแหละนะครับกินกินไม่ต้องร้องไม่ต้องบ่น ท่านผู้ชม ข้าวเหนียวนี่เห็นไหม ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่า เดี๋ยวจะมีฟันผมติดไปผมไม่ได้ไปกินใส่ฟันปลอม ผมฟันจริง คุยไปคุยมาหอมอร่อยนะครับ ครับอีกอันหนึ่ง ที่เขาเอามาฝาก นะคือพูดง่ายๆว่า เป็นคนไทยอ่ะท่านผู้ชม มันต้องมีของติดมือ ของอย่างนี้ซื้อแพง คุณปีดีแกฉลาดแกเอา AFM มาให้ผม4ห่อเนี่ยยังไม่ถึง200 บาทเลย ใช่ไหมประมาณ200 บาทแล้วก็ไปแวะซื้อปลา เอามาฝากพวกปลาเกลือปลาเค็มตากแห้งก็ได้ตัวเดียวโลหนึ่ง270เนี่ยมาอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ ไส้กรอกไก่ลมควันครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานเราไลฟ์สดไปแล้วถ้าท่านเอานิ้วโป้งลูดลูดดูข้างล่างเนี่ยก็จะเจอผมต้อนรับคุณปีดียังไงบ้างแล้วคุณปีดีก็จะเล่าให้ฟังเมื่อวาน ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาชม หลังจากที่จบรายการแล้วเนี่ยโอ้โหหลายสิบท่านเกือบร้อยเข้ามาชมกันผมตื่นเต้นมากเลยแสดงว่าท่านไม่อยากคุยเรื่องการเมืองอยากคุยเรื่องอาหาร <laughs> พอเป็นคลิปคุยเรื่องการเมืองเนี่ยช้าหน่อยแต่พอเป็นคลิปคุยเรื่องอาหารแล้วก็โอ้โหคุณปรีดีมาเปิดเอาของมาให้คุยเรื่องอาหารครึ่งชั่วโมงยอดคนดูจบปั๊บโอ้โห ผมสะดุ้งนี่ครับอันนี้ก็คือโฟชีสคือเป็นไส้กรอกที่มี4ชีสครับไส้กรอกไก่ลมควันหนังกรอบนะครับ เป็นเรียกว่า โฟชีส4ชีสมีกับมองแบร์นะที่กินเข้าไปแล้วมันคล้ายๆทุเรียนนะครับข้างนอกดูแข็งๆแต่ข้างในเป็นยุ่ยๆแบบเป็นนุ่มๆเหมือนทุเรียนนะครับแล้วก็มอสซาเรลล่าแล้วก็อะไรนะ พาร์มิซานชีส อะไรของเขาเนี่ยเยอะไปหมดนะครับเนี่ย4ชีสรวมอยู่ในแท่งนี้เห็นไหมครับจะหยดจะหยด แต่เขาบอกว่าของเขาเนี่ย ชีสเต็ม เห็นไหมเห็นไหมครับ บริษัทคุณวีดีเล่าเมื่อวานว่าบริษัทอื่นพยายามจะทำมั่ง ทำไม่ได้เพราะเครื่องนี้แพงเครื่องจักรที่จะยิง ชีสเข้าไปเต็มเส้นดูดิ เนี่ยไส้กรอก AFM เห็นไหมฮะถ้าไม่เอามือจับไว้เดี๋ยวมันไหลออกมาอีก ชีสที่กินเนี่ยออกเค็มๆมันๆมันไม่ได้ชีสแบบที่ซื้อเป็นกิโลกิโล เหมาใส่พวก ขันน้ำมาไม่ใช่เป็นชีสที่เป็นชีสจริงๆชีสแท้ๆเลยครับท่านผู้ชมครับ เขาบอก AFM ยังมีกว่า50รสชาติกระจายไปทั่วหมดคือไม่ได้วางร้านเดียว50แต่ละร้าน ดูตามความเหมาะสมเห็นไหมครับแล้วท่านผู้ชมดูนี่เห็นไหมครับ เป็นเนี่ยเต็มเส้นมันรูใหญ่เลยใช้เครื่องฉีดเข้าไป ชีส4อย่างผสมกัน อร่อยคนละแบบ อะไรกันนี่ ก็ ฝากท่านผู้ชมไปว่า ถ้าอยากทานไส้กรอก AFM นะครับ ก็ ลองชิมได้ซื้อปลีกก็60กว่าบาทเองเนี่ย64 บาท สี่เส้นเนี่ยผมกินไปซะเยอะแล้วเมื่อคืนก็ นั่งไม่รู้จะทำอะไรอยากกินโน่นกินนี่ ทุกทีผมกินดึกๆลุกไปทอดหมูกิน ลุกไปทอดเนื้อทอดปลา มันแพงแล้วมันเสียเวลามันอ้วน กินเนี่ยไส้กรอกเส้นเดียวอิ่มเลย นะฮะยิ่งมีข้าวด้วยเอามา คลุกเอามาอุ่นอะไรก็ดีหมด พี่เตือนใจเข้ามาเตือนใจมีสิรินะครับบอกว่าน่าทานค่ะ <laughs> เจ้าของสวนส้มนะครับ อยู่แถวนั่นแหละแถวทาง สมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับเจ้าของสวนส้มจ่าประกอบ เวลาเขามีงานมีอะไรพี่เตือนใจก็เอาส้มโอของพี่เตือนใจไปขายหวานหอม มากเลย คนมีตังค์เนาะทำอะไรมันก็ดีนะพี่เนาะและแถมยังเป็นคนดีมีความรักด้วยการว่าช่วยดูแลพี่ประกอบที่ป่วยเป็นโรคไตตอนรักกันสมัยก่อนพี่ประกอบก็เข้มแข็งดูแลสวนจนมีชื่อเสียงเวลาพี่ประกอบป่วย เป็น10 ปีมาแล้วที่พี่เตือนใจ ดูแลประคอง รักษาโรคไตจนทุกวันนี้พี่ประกอบแข็งแรงครับยังไปช่วยปลิดส้มโอได้ <laughs> ลีลาการปิดพี่เตือนใจบอกวันหลังจะปลิดให้คุณตุลดูว่าพี่ประกอบเก่งแค่ไหนทำเร็วมากเลยปุ๊บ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 เขามีเทคนิคของเขานะครับผมก็ขอให้พี่ประกอบสุขภาพดีนะครับ เมื่อกี้ผมคุยกับท่านผู้ชมไปถึงเรื่องของไส้กรอก AFM และคุณปรีดีที่แวะมาเยี่ยมเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาถ้าท่านอยู่ในนครสวรรค์ไปที่ตลาดด้วยได้ไหมครับตลาดเทศบาลนะไปสักตี 5เนาะไปทานไปชิมเขาจะทอดชิมไส้กรอกหลายอย่างเลย เดินเข้าไปเลยถามเลยว่าร้านไส้กรอกเจ๊สำลีอยู่ตรงไหนเจ๊สำลีนี่ขายหลายอย่าง ไส้กรอกก็หลายยี่ห้อ แต่ผมเน้นว่า AFM เนี่ย ดีที่สุด แล้วก็พรุ่งนี้ AFM เข้าไปทอดชิมโชว์ให้ท่านได้ลองชิมว่าชอบไหมโปรโมชั่นถูกๆถ้าชอบไปซื้อไปแล้วไปสร้างอาชีพได้ไปใส่ขายได้ปิ้งได้หน้าบ้านเราปล่อยไว้ว่างๆทำไมผมยังชอบค้าขายเลยมันสนุกมันขำมันมีอารมณ์มันท้าทายว่าจะมีคนกินเราไหมตั้งโต๊ะบนหน้าบ้านเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เอาไส้กรอกมาย่างเสียบไม้นะไม้ละ10 บาทเนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยเนี่ยมีกำไรไม่รู้เท่าไหร่เลยเนี่ย60 กว่าบาทดูดิแล้วอร่อยแล้วมีจุดขายเป็น โฟชีสบ้างไส้ข้าวเหนียวบ้างโอ้แม่เนี่ยแหละครับก็ไปพบคุณปรีดีพรุ่งนี้นะคุณปรีดีสร้างแก้วผู้ช่วยประธานกรรมการใหญ่ของไส้กรอก AFM ไปพบกับท่านที่ร้านเจสำลีนะครับตลาดนครสวรรค์นะฮะแล้วผมได้ชิมเอามาแล้วอุตส่าห์เลี้ยวเข้ามาในบ้านผมซึ่ง มาผ่านเลยไปก็ได้แต่ท่านก็คิดถึงกันเนาะคนเราก็อุตส่าห์เอามาฝากให้ผมได้รับประทานผมได้ทานแล้วผมก็อร่อยมากเลยครับอดที่จะมาบอกทุกท่านไม่ได้ก็ขอให้ไปร้านเจ๊สำลีที่นครสวรรค์ที่ตลาดสดแล้วก็ซื้อบางท่านก็จะไปที่แมคโครนะถ้าท่านอยากฟังผมปั๊บเนี่ยอยู่ใกล้ๆแมคโครมีไหมเข้าไปที่ขายไส้กรอกมองปราดไปหาถุงสีเขียวๆที่แขวนน่ะเด่นเลยนั่นแหละ AFM ทั้งนั้นมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรสชาติไม่ใช่ ยี่ห้อเดียว AFM แล้วก็หลากหลายรสชาติเลยทีเดียวนะครับก็อยากจะให้ไปลองชิมดูคืนนี้ ลองทำข้าวผัดไส้กรอกดูนะครับ